เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยผมคลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick War 3 กับ แมตช์ย้อนหลังนะฮะ ในคลิปนี้เราจะมาดู How to แก้ทางจอมเวทนะฮะ คือหลายคนอาจจะรู้วิธีแก้ทางแล้วล่ะมั้ง ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราพาไปดูเซตจอมเวทก็แล้วกันเนาะสำหรับ คือผมเล่นฝั่งนี้นะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ก็เป็นเรื่องของจอมเวทล้วน ซึ่งจอมเวทล้วนส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมีซอมบี้เอาไว้เป็น เพิ่มนักธนู ป้อมนะครับ เอาไว้ป้องกัน แล้วคนนี้ไม่ใช่ฮะ โอเค ครับ เราเริ่มยึดป้อมกลางก่อนเลย ในคราวนี้เราเล่นสาย summon นะฮะ สาย summon ก็คือ เล่นเกมเร็วนั่นแหละเนาะ โอเค มาเราทำการเริ่มป่วนไปเลยนะฮะ พยายามอย่าให้เขา กดนะฮะสำหรับ เซตท้ายเกม เพราะว่ามันค่อนข้างจะ เขาค่อนข้างจะโหดมากนะฮะ แต่ว่า เราก็จะมีเงินมาด้วยเหมือนกัน ถ้าเรายึดป้องกลางได้เรื่อยๆ โอเค มา ตอนนี้เรา ฝั่งเราเริ่มมีประชากร เราเริ่มอัปเกรดทางด้านของ ซอม บี้สปอนแล้วนะ ตอนนี้นะ โอเค มาหัวเรื่อยๆนะฮะ ขอเร่ง speed นิดนึง แต่อันตรายอย่างหนึ่งตอนถ่ายครั้งแรกเมื่อกี้ค้างไปเลย มา ไม่เป็นไร ไว้อยู่ฮะ ตอนนี้ เจ้าเวทเขายังไม่มานะฮะ เพราะว่ามานาเขาก็ยังไม่มา โอเค มา ระวังด้วยนะฮะ นักธนูป้อมเขาโหดมาก เอื้อ นี่ไงฮะ ตายไปเลย มา ไม่หยุดหย่อน แค่นี้เราไม่หยุดหย่อนฮะ การเร่งสปีด นิดนึงนะฮะ โอเค เจอแบบนี้เราต้องบุกต่อเนื่องแล้วนะ แต่ว่าซอมบี้เรามันยังไม่เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นก็รอไปก่อน ยิงยังไงให้ไม่โดนก่อน มันก็โดนบ้างแหละเนาะ ตอนนี้เจ้าเวทเขามา2แล้วนะ โอเค ธนูเราตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว ตอนนี้เราจะพยายามเจาะเข้าไปนะฮะ ซึ่งฝั่งเจ้าเวทก็มีทางด้านของ skill ฝนน้ำแข็งด้วยนะ ซึ่ง ต้องระวังนะฮะ ไม่งั้นเราจะโดนธนูสอยร่วงได้ก่อน โอเค มาเร่ง speed มาเราจะเริ่มเจาะเข้าไป นั่นไงฮะ ถอยก่อน พอฝนน้ำแข็งหายเราบุกต่อ เราเอา spear ต้นมาเป็นตัวแทงให้ด้วยนะฮะมันจะได้บุกได้ มันจะได้เจาะเข้านานขึ้นโอเค ถือว่าโหดมากเลยนะฝั่งนู้นนะ โอเคตอนนี้ enchantment กล่องเขาเริ่มทำงานแล้วนะ ตอนนี้ก็คือต้องรีบละ เงินเขาตอนนี้ไป 3,600 แล้วนะเรายัง ไม่ถึงไหนเลย โอเคมา ตอนนี้เริ่มฆ่านักขุดเขาได้แล้วนะ พอฆ่านักขุดเขาได้ปุ๊บเขาก็จะไม่มีมานา เนี่ยแหละครับ จังหวะนี้แหละถ้าเขาไม่มีมานาก็ทำอะไรไม่ได้ คือเขาไม่กล้าใช้ฝนน้ำแข็งเพราะว่าถ้าใช้เขาจะไม่มีมานา ตอนนี้ยิงป้อมเขาได้แล้วนะ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงครับตอนนี้เทียร่าออกมาโอ้โหนักขุดออกมาแบบนี้มันจะต้องโดนแล้วมั้งนี่ไงฮะออกมาทำไมโอ้โหใช้ชุบอย่างนี้เลยเหรอ มาเจาะเริ่มเจาะเข้าไปใหม่นะฮะตอนนี้ป้อมกลางเราอัพเต็มแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ปัญหาตรงที่ว่ามันจะเจาะเข้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจริงๆ สร้างแต่ธนูมาก็ได้นะธนูรวมแบบนี้ นี่ไงยอมใช้ฝนน้ำแข็งไปแต่มานาเขาก็มาได้อีก นี่ไงเรียบร้อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มกระตุกแล้วนะ ตรงนี้ก็ต้องพยายามเจาะเข้าไปหลายรอบหน่อยนะฮะแต่ว่าเขาก็หยุดด้วยฝนน้ำแข็งนะวิธีเจาะเข้าไปง่ายๆนะทุกคนต้องมีเหล็กนะฮะในการจัดการ ถ้ามีเหล็กมันจะช่วยได้ดีมากแต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้เหล็กนะสิ ต้องรอดูก่อนว่ามันจะเจาะเข้าไปได้หรือเปล่า แล้วก็เรามีแวมด้วยนะฮะดังนั้นเวลาเรายิงใครไปเราก็จะฮิวตัวเองได้ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากตอนนี้ โอเคเร่งหน่อยปึ๊บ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  เอานักขุดมาระบายก่อนเพื่อที่เราจะเอาธนูตอนนี้ทองเราไป 8,400 แล้วนะฮะส่วนฝั่งนู้น 8,500 นะฮะ โอเคตอนนี้ฝั่งนู้นตังไปหมื่นแล้วนะฮะตอนนี้ธนูเราค่อนข้างจะเยอะมากแล้วหยุดด้วยฝนน้ำแข็งมาอีกแล้วนะฮะ ธนูเราไม่ตายหรอกซอมบี้เราแทงได้ดีมากแต่มินเนี่ยนฝั่งนู้นแม่งเยอะชิบหายเลยโอเค ตายก็รัวตายก็รัวไป เริ่มเจาะเข้าได้แล้วนะแบบนี้ต้องใช้เหล็กแล้วล่ะ และ skill น้ำแข็งเขามาอีกแล้วนะฮะโอ้โหธนูเราเยอะมากขอไปดูนักขุดฝั่งตัวเองก่อน เหลือกันอยู่3คนฝั่งนู้นนักขุดมี4เพราะว่าเขาต้องขุดมานาถ้ามีเสียงขาดๆหายๆก็ขออภัยนะพอดีว่า ในคลิปใช้ แอปตัดเสียง รบกวนออก summon อีกนะฮะ summon มาไม่ทันไรตายซะก่อนแล้วฝั่งนู้นได้เอานกมาระบายแล้วนะ โอเค เขาจะบุกเลยหรือเปล่า เขาจะบุกเลยหรือไม่ มีการขยับจอมเวทให้ออกมาด้านหน้านิดนึง เป็นการสู้รบที่เหนื่อยนะฮะ จะเจาะเข้าได้ แต่ว่าเขาก็หยุดด้วยผลน้ำแข็งอีกแล้ว ตอนนี้ยังนะ ตอนนี้ยังเดี๋ยวสักพัก นั่นไงฮะ ถอยถอย รอดอยู่ฮะ กลับมาบุกต่อ ออกมานิดนึง หยุดอีก เราบุกอีกนะฮะ เพราะตอนนี้มันใกล้มากแล้วล่ะ ฝั่งนู้นว่าไง จะบุกเลยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ยอมกันง่ายๆเลยนะคนนี้ นี่ไงฮะ นักขุดตอนนี้เขาไม่มีแล้วนะ เขาน่าจะเอาไประบายเพื่อสร้างจอมเวท แต่ตอนนี้มันเศษเนาะ ดังนั้นก็ต้องเอานักขุดกลับมาเหมือนเดิม บอกเลยซอมบี้ที่เสกออกมาเนี่ยเป็นตัวที่แทงได้ดีเหมือนกันนะ มันช่วยบุกต่อเนื่องได้ดี ถอยฮะ ฮะ โอเค จะยอมบุกเลยหรือเปล่า ตอนนี้นักขุดเราก็เริ่มเอามาระบายเหมือนกัน ต้องการนักธนู โอเค เอาฝั่งนู้นเอามาแล้ววะ มาแล้ววะ มาแล้วยังไง มาแล้วยังไง ดีครับ มาฮะ วิธีแก้ทางฮะ กระตุกมากฮะ โอ้ย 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 เฮ้ย จะค้างอีกแล้วเหรอ โอเค นี่ฮะ วิธีแก้ทาง เอามาเป็นตัวล่ออยู่ด้านหลังนิดนึง โอเค บึ้ม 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 จากนั้น จอมเวทเขาก็เริ่มตายแล้ว เทียร่ามันก็น่าจะใกล้ตายด้วยเหมือนกัน ใส่ผลน้ำแข็งมา เรามีเหล็กอยู่ เรียบร้อยฮะ ฝั่งนู้นจอมเวทแตกเรียบร้อยนะฮะ ถอยนิดนึง ฝั่งนู้นจะถอยหรือเปล่า กลับมายิง อ้าวอ่ะ ฝั่งนู้นถอยเรียบร้อยฮะ จบแล้วฮะ ต้องจบ ลืม ลืม ตายกันรัวๆ บึ้ม แล้ว ตายหมดแล้วฮะ จอมเวทเขาเรียบร้อยฮะ ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นไงฮะสำหรับ How to แก้ทางจอมเวทฮะ แก้ทางจอมเวทมันง่ายๆนะฮะ แต่ถ้าแก้ทางยักษ์ที่อัพเต็มมาเนี่ย ผมว่ามันยากอยู่นะ ต้องใช้ธนูเยอะหน่อย โอเค ก็ราวๆนี้นะฮะสำหรับเดี๋ยวแก้ทางจอมเวทนะฮะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับก็ได้นะ โอเค ก็สำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย